เราจะมาพูดถึงเรื่องวาล์ว ไอ ดี เรื่องเรื่องการตั้งวาล์ว ไอ ดี นะครับ ว่าทำไมถึงตั้งห่างแล้วกำลังอัดมันเพิ่มขึ้นนี่นะครับ ยิงสูบทำงานนะครับ เนี่ย เห็นไหมในในช่วงอันนี้ดูด เนี่ย เห็นไหมลูกสูบมันขึ้นไปเนี่ย เนี่ยดูดอันเนี้ย ดูดเห็นไหมดูดแล้วอัดเห็นจังหวะอัดไหมครับ เนี่ยใครบอกว่าอัดวาล์วปิดสนิทไม่มีครับนี่ลูกสูบขึ้นอัดแล้ว วาล์ว ไอ ดี ขึ้นมาอัดจะครึ่งกระบอกสูบแล้วเนี่ย วาล์ว ไอ ดี เพิ่งปิดเองสรุปแล้ว ลูกสูบขึ้นมาได้เกือบครึ่งวาล์ว ไอ ดี เพิ่งปิด เพราะฉะนั้นถ้าตั้งวาล์ว ไอ ดี ห่าง มันก็จะปิดไวขึ้นทำให้ได้กำลังอัดเพิ่มขึ้น เนี่ยประมาณเนี้ยครับ แล้วจุดระเบิด ปึ๊บ เห็นไหม แล้วก็เนี่ย ลูกสูบก็ยังลงไม่สุดเหมือนกัน วาล์วไอเสียก็เปิดแล้วเนี่ย ครับแล้วก็แถมเลยแล้วกัน รถที่มันชอบระเบิดเนี่ย ถ้าเราตั้งวาล์วไอเสียห่างเพิ่มปุ๊บ เห็นไหมไฟมันยังติดอยู่เลยเนี่ย ถ้าเรา ตั้งไอเสียห่างวาล์วไอเสียก็จะเปิดช้าทำให้ไฟได้ทำการลุกไหม้ ได้อีก ลดอาการ backfire หรือว่าคายเป็นไฟออกท่อไอเสีย ประมาณนี้ครับ โอเค